ตัวนี้ก็ประมาณสักสองเดือนครึ่งนะครับ เป็น ดี เอ็น เวอร์ นะครับ ก็เป็นไก่ที่ตลาดกำลังดีในตอนนี้นะครับ ดี เอ็น เวอร์ สีบาร์ก็กำหนดราคาโดยแก้มว่าเต็มแค่ไหนนะครับ แล้วก็ความชัดของเนื้อสีนะครับ ก็จะมาอยู่ในลักษณะนี้ครับที่ ที่เราก็จะเลี้ยงในตะกร้าเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณสัก สักร่วมร่วมสองเดือน
ทรัพย์ในดินสินในน้ำ แดนดินที่ล้ำเกษตรกรรม ธรรมชาติให้เราได้สร้างทำ นำไปหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน
แวบ
ผลผลิตอันมากหลาย
หาใครพี่
อ้าว ก็บอกให้แวบตรงนี้ไง
อ๋อเหรอผมก็อยู่ตรงนี้นานแล้ว
อ๋อเหรอแหมอยู่หรือเปล่า
ใครอะ
พี่น้อยไง
ไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเราอะ
ไปแอบขโมยไก่กันดีกว่า
เอาจริงเนี่ยพี่
เอาพี่เอาดิเอาดิไอ้ไอ้คโดโคโดโมะโคโดโมะกันเลยอ่ะ
จะ เขามีหลายสายพันธุ์เลยตัวเด็ดๆเขาเขาบอกตัวแพงๆหาดูยากเนี่ยไม่เคยมีที่ไหนมาถ่ายเลยเนี่ย
เหรอ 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 อ้าวเหรอ
อยู่ที่นี่หมดเลย
เอาไม่ได้แล้วอดัมคราวนี้
เล่นเลยไหม
เอาดิเล่นเลย
เข้าในนี้ อันนี้
อันนี้เลยที่เขาบอกว่าเก็บสายพันธุ์
ใช่
พ่อแม่พันธุ์
โรงเรือนเงินล้านเลยเนี่ย
อ่ะเหรอ
<laughs> เด็ดๆทั้งนั้น
โอ้ย ไป
ครับ ไปก่อนเลยพี่
แต่แลนแตนแตน
ย่องไปนะพี่อย่าให้ใครเห็น ไม่ใช่พี่
โอ้ใช่
ตกใจตกใจทั้งคู่เลย
หมาก็ตกใจ โอ้ยอดัม
ครับพี่
จะเอาตัวไหนดีอะ
เยอะนะ
แล้วไอ้คนโนโมะมันอยู่ไหนอะ
โคโนโมะมันแป้ง
อะเหรอ
หรือสบู่ดิ
โห
ไม่ใช่โคโนโมะ
ไก่อะไรทำไมมันลอยอย่างงี้
อันนี้ไก่ชนแคะ
อ๋อเหรอ โอ้โห
ไก่สายพันธุ์ต่างประเทศเต็มเลยพี่
โหตายแล้วแล้วเราจะอุ้มกันยังไงเนี่ย
ต้องเปิดกรงก่อนนะ
อ๋อเหรอ
อย่าอย่าหิ้วทั้งกรงนั่นหนัก
โอ้โหตาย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 
เอาเดี๋ยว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 พี่
ตาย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 
เฮ้ยตอนแรกเรานึกว่าไม่อยู่
ฮะ อุ้ย พี่น้อยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดี
โอ้โห
ทำอะไรครับพี่
สวัสดีครับ
บอกไม่อยู่เมื่อกี้บอกไม่อยู่
เอ่อ ก็เติมอาหารนิดหน่อยครับ
อ๋อ
ไอ้พวกตัวที่กินกินหมดกินไว
พอดีผมจะมาขโมยไก่ไม่ใช่
ครับ เฮ้ยพี่ไม่เรามาดูไก่
เดี๋ยว มาดูไก่
ครับผม
พอดีอยากทราบ อ่าไหนๆก็มาแล้วเจอพี่น้อยแล้วนะครับก็อยากทราบเหลือเกินว่า
ครับ
เราจะเริ่มต้นเลี้ยงไก่เนี่ยสมควรจะเริ่มต้นยังไงดีพี่น้อยผมไม่เคยเลี้ยงไก่มาก่อนเลย
ครับ
จะเลือกพ่อแม่พันธุ์กันอย่างไรดีครับผม
อ่า ครับ ครับ เอ่ออย่างนี้นะครับถ้าเราสนใจเรื่องไก่สวยงามนะ
ครับ
อันดับแรกเลยเรา เราต้องเห็นไก่ให้หลายๆชนิด
ครับ
อ๋อ
แล้วเรารู้แล้วว่าเราเรารักตัวไหนเราจะเอากับตัวไหนเพราะว่าต้องบอกเลยว่าไก่ทุกตัวเนี่ยมันขายได้หมดถ้าเราทำคุณภาพมันถึง
ครับ ครับ อืม
คือกำลังจะบอกว่าพี่น้อยไม่ได้มีแค่ซารามอไม่ได้มีแค่โคโซ
ใช่
โคโนโมะ
โมะ
ใช่เฉพาะคอกนี้ก็ประมาณสิบสอง สิบสามสายพันธุ์
อ๋อยอ
โอ้โห
แล้วดูตัวแต่ละตัวเห็น
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนเลย
แล้วก็แล้วก็ต้องบอกว่าที่ฟาร์มก็จะเน้นคุณภาพต้องต้องถึง
ครับ
โอ้อย่างนี้
ถึงจะเลี้ยง
ครับ
นะ
เป็นเป็น
คุยกันแค่นี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวคุณอดัม
ครับ
พี่น้อยอย่างนี้ต้องคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ
ครับ
รู้ว่าน้องไก่มากันหลายสายพันธุ์เลยเหลือเกิน
มาก็หลายสายพูดมาเป็นทั้งญี่ปุ่นบ้างสเปนบ้างเบลเยียมบ้างอังกฤษบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
ฟังไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวไปหาที่สงบสงบกว่านี้หน่อย
ไป
มาคุยเรื่องน้องไก่กันดีกว่า
<laughs> เขาอยากคุยกับเราด้วย
ครับผม
โดยเฉพาะพี่น้อยคนนี้อยากให้ข้อมูลเด็ดๆกับพวกเราเลย
ไปครับผมไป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 แหม่ตอนนี้ค่อยเข้าบรรยากาศหน่อย
ไปครับ
อ่า
บรรยากาศหน้า
ตะกี้ฟังภาษาไก่ไม่ออก ทั้งอังกฤษ ทั้งญี่ปุ่น ทั้ง
เบลเยียม
เบลเยียม โอ้โห
มากันเยอะ
แปลไม่ถูกเลย อ่า วันนี้ก็ได้บรรยากาศที่ดีแล้วเออ
ครับ
รบกวนพี่น้อยเล่าเรื่องพ่อแม่สายพันธุ์หน่อยว่าเราจะเริ่มต้นหายังไง ต้องดูยังไงครับพี่สักหนึ่งสายพันธุ์
เอ่อสายพันธุ์ไก่เนี่ย ไก่สวยงามนะครับ
ครับผมครับ
ผมว่ามันไม่มีทางอื่นที่จะศึกษามันได้ดีเท่ากับการศึกษาจากสนามประกวด
อ
นะครับ
ืม
มันมันจำจำเป็นจริงๆไม่ว่าชวนเพื่อนไปสนามนะแต่ว่าเราจะต้องเห็นว่าไก่ที่สวยที่สุด
ครับ ครับ
มันคุณภาพไหน
อืม
แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง
ครับ
เราไม่ได้แนะนำว่าจะต้องไปซื้อไก่ประกวดแพงๆมานะเพียงแต่ว่าเราต้องรู้กันว่าอ๋อนี่มันเต็มที่ที่มันได้รางวัลมันอยู่เกืรดนี้
อืม อ ม
ครับ
นะครับ
อืม
ทีนี้การเริ่มต้นจากสายพันธุ์เนี่ย
ครับ
คือเราก็ต้องเริ่มต้นในไก่ที่เกรดดีในระดับหนึ่ง
อ
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่ว่าตัวชนะเลิศตัวแชมป์ตัวอะไรก็ตามเป็นตัวถอยๆลงมาก็ได้ตัวถัดมาก็ได้
ืม ครับ ครับ ครับอืม
อืมตัวรองลงมา
เพื่ออะไรฮะ
ตัวรองลงมาอืม
ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
เพราะว่าไก่เนี่ยมันมันอย่างที่หนึ่งก็คือการทำจำนวนมันก็มันแป๊บเดียวนะไม่นานนะ
อ
เพราะฉะนั้น
ืม
ถ้าเราเริ่มจากไก่ดี
ครับ
เวลาลักษณะการซื้อไก่ของผมนะผมคิดอย่างนี้นะ
ครับ
เช่นผมซื้อไก่คู่หนึ่งสัก
ครับ
สมมติว่าหมื่นบาทนะ
ครับ
นะผมตีสูงๆแต่จริงๆก็มันก็ไม่ต่ำ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถ้านำเข้ามาก็ไม่ต่ำกว่านี้
อ๋อไม่ต่ำกว่าหมื่น
อ๋อ
ใช่แต่เวลาผมซื้อเนี่ยผมไม่ได้มองว่าไอ้ไก่แค่คู่หนึ่ง
โอ้โฮไม่ธรรมดา ครับผม
ผมมองว่าผมเอามาผมทำลูกร้อยตัวเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่มันหารร้อยเลยนะจากต้นทุนเราใช่ปะ
อื ม
เป็นเหล่าเขาเลยว่า
ถ้าหมื่นบาทเออ
เป็นเรา
งั้นเถอะ
แต่ว่าเราเราได้ไก่ที่คุณภาพออกมาเป็นร้อยตัว
ครับ ก็คือได้จากพ่อแม่พันธุ์ที่มีคุณภาพมาแล้วมันก็จะง่ายขึ้น
ใช่ จากไก่ที่หมื่นบาทเนี่ยถ้าเราหารร้อยเนี่ยเหลือเท่าไหร่ตัวละร้อยบาท
โอ
เราต้องมองต้อ้งมองอย่างนี้แต่ถ้าในขณะที่เราไปเริ่มต้นจากไอ
มองไกล
ตัวละหลักร้อยหลักพัน
เออตัวหลักร้อย
ๆ ไม่รู้มาจากไหนอืม
เราตีลูกมาเรามันอาจจะเหลือสิบบาทแต่ว่า
อ๋ อ
สิบบาทเราจะขายเท่าไหร่ฮะเราก็ขายสิบห้าบาทถูกปะ
โอ้นั่นสิ อ๋อ อันนี้ก็คือเหมือนกับการที่ว่าสามารถต่อยอดทางธุรกิจได้อา
ครับ
ว่าหลังจาก นอกจากเลี้ยงดูแล้ว เกิดอยากที่จะทำธุรกิจต่อเนี่ยมันสามารถทำต่อได้เลยใช่
ครับ ก็คือ
ใช่
ไหมครับ
ลงทุนในคุณภาพที่สูงกว่าหน่อยนึงเพื่อ
ครับ
ใช่
ครับ
จะรักษาเหล่าให้เขามีคุณภาพทั้งตระกูล
อื
ครับ
เพราะว่าถ้าเอาตระกูลที่แบบว่าราคาหลักร้อยเนี่ย
ม ครับ
ในอนาคตอาจจะเหลือหลักบาทหลักหลักหลักหน่วยหลักสิบ
อ๋อ
มันก็ไม่สวยอ่ะมันคือตัวไม่สวยตัวไม่เด่นตัวไม่มีคุณภาพมันก็จะไปต่อเป็นดาราซุปตาไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ อืม ก็ต้องเลือกสายพันธุ์ที่ดีมีลัก
ใช่ใช่ ใช่
คุณศักดิ์ อ่า คุณสมบัติที่ดี
อ่าตามตามสายพันธุ์เขา
ตามสายพันธุ์
อันนี้คือในมุมมองของ
ลักษณะที่
เขา
พี่น้อยมองแบบนี้
สวยตามสายพันธุ์เขา
ครับ
แล้วก็อยากจะแนะนำให้คนเข้ามาศึกษาแบบนี้
ใช่ครับคือคือเข้ามาศึกษาก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าเราเราเราอาจจะติดตามในเพจในกลุ่มของแต่ละ
ครับ
ครับ
ชมรมที่ไก่เราสนใจ
ครับ ครับ
ไก่ทุกตัวนี่ผมก็ confirm ว่ามันขายได้หมดแต่มันต้องได้คุณภาพ
อื ม
ที่ถูกต้องตามลักษณะของแต่ละสาย
อืม
ครับ
อ่า
ก็แล้วแต่ว่าใครชอบสายพันธุ์ไหนก็ไปดูเอาอืม
ใช่ใครชอบตัวไหนก็ เจาะเลือกเข้าไปแล้วก็ศึกษามันจริงๆว่าไอ้มันสวยยังไงลักษณะที่ถูกต้องเป็นยังไง
ครับ ไก่ที่โตเต็มวัยพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ
ครับ
มันอยู่ที่ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่น้อย
ถ้าเป็นไก่ไซส์เล็กๆ
ครับ
ครับ
อ่าพวกนี้ก็คือสี่เดือนครึ่งขึ้นไปเนี่ยทำได้ละ
อ๋อ สี่เดือนครึ่งก็เริ่มได้โอ้
อื ม
อืม
ใช้เวลาไม่นานเนาะ
ไม่นานครับไม่นาน
ครับ
ครับ
แต่ถ้าไก่ไซส์โตก็ขึ้นขึ้นประมาณแปดเดือน
อืม ครับ
นะไก่ใหญ่
อ๋อเต็มวัยหน่อยวัยรุ่น
อ๋อไว
ๆใช่
อ๋อแล้วทางทางที่ดีเราสมควรที่จะทำไก่ที่กำลังโตหรือว่าโตเต็มวัยแล้วถึงจะได้ผลผลิตที่ดีกว่ากันครับ
ครับ
อ่า
ช่วงขยายพันธุ์ใช่ไหมพี่
ผมผมผมอยากผมอยากแนะนำว่าเราซื้อคือคือถ้าเราเริ่มต้นนะแล้วเราไปซื้อลูกไก่นะโอกาสที่จะผิดพลาดมันเยอะมาก
ช่วงขยายพันธุ์ ครับ อ๋อ
ครั้งหนึ่งโตขึ้นมาไม่สวยครั้งที่สองเลี้ยงตาย
ครับ
แล้วก็ไอระยะเวลาถ้าเราคำนวณไปทางเรื่องของการสร้างเงินเนี่ยนะครับ
ครับ
การดูแลการอะไร
จากตัวแค่นี้จนมันโตมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะระยะเวลาสักสี่เดือนห้าเดือนที่ห่างไปเนี่ยถ้าเราซื้อพ่อแม่พันธุ์มานะ
อืม โอ้โฮ ครับ
ทำลูกขายกระจายไปแล้ว
โอ้โฮ
มันหลุดทุนไปตั้งแต่สองเดือนแรกแล้ว
โอ้โฮ
ซื้อความสำเร็จไปเลย
เหมือนกับซื้อเวลา
ใช่
ใช่ ซื้อเวลา
นะซื้อเวลา
ทีนี้ จุดที่แนะนำอย่างนี้เนี่ยก็ต้องระวังด้วยว่าบางครั้งความรู้ไม่ถึงแต่เราเราทุ่มเราเจ้าบุญ
ครับ
เงินเงินเราถึง
ทุ่ม
เงินถึงอาครับ
เงินถึงแต่ความรู้ไม่ถึงอย่างนี้ก็ลำบากเหมือนกัน
อืม
แสดงว่าที่เราฟังมาเนี่ย พี่น้อยกำลังจะบอกเราว่า นอกจากเลี้ยงดูเพื่อความสวยงาม ความสุขทางใจแล้ว
ความรักแล้ว
ครับ
อ่า มันยังสามารถต่อยอดทางธุรกิจได้ สามารถสร้างเม็ดเงินได้ด้วย
ผมแนะนำน้องๆในกลุ่มที่เข้ามาเลี้ยงใหม่เสมอว่า
ครับ
ครับ
เราเลี้ยงไก่เราต้องมองเป็นธุรกิจ
อ
ครับ
แต่อันนี้คือเราเราต้องข้ามเรื่องคือทุกคนต้องมีพื้นฐานเรื่องความรักนะไม่ใช่ว่าไม่รักแล้วมาจับไม่มีใครสำเร็จกับการที่ทำงานไม่รัก
ืม ครับ ครับ ครับ
อืมครับพี่
ถูกไหมฮะ
ต้องมาจากใจก่อน
เมื่อเรารักแล้วเราสนใจเนี่ย
คือ step แรกรักก่อน
ใช่
เราก็มาต่อยอด
แล้วเข้ามามาเนี่ยมองเป็นธุรกิจเลยว่าไอ้ไก่คู่นี้ลงทุนหมื่นหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เออลงทุนกงอีกเท่าไหร่แล้วระยะเวลาคืนทุนเท่าไหร่กี่เดือนที่เราจะขายเราจะขายลูกจะขายไก่รุ่น
อืม ครับ
เรามองเป็นธุรกิจแล้วเรามองให้จบวงจรเลยว่าเราจะต้องได้คืนทุนทั้งหมด
โอ้โฮ ครับ ครับ
ภายในห้าเดือนสามเดือน
อืม
หรืออะไรเราเราเราต้องเขียนให้จบอย่างนี้นะ
ครับๆอืม
เขียนเหมือนแผนธุรกิจเลยนะเขียนว่าคู่แข่งเรามีใครบ้าง
โอ้โฮ
ฟาร์มไหนเจ๋งๆบ้างเราเราต้องเจาะลึก
โอ้โฮ
วิเคราะห์เลย
ในข้อมูล
หมายหัวไว้ก่อนเลย
ใช่
อา
ฟาร์มไหนเจ๋งแล้วก็ต้องรู้ว่าเขาขายยังไงและไอ้ไก่ชนิดที่เราทำเนี่ย
อืม ครับ
ในตลาดมีจำนวนมากน้อยแค่ไหน
มีทำกี่เจ้าอาอ๋อ
มีคู่แข่งมากน้อยเท่าไหร่ ข้อดีข้อเสียยังไงในในแต่ละ
ใช่ผมผมจะแนะนำในกลุ่มอย่างนี้ตลอด
โอ้โฮ
ครับ
โอ้โฮ นี่ก็ถือว่าเป็นการ
เชิงลึกเลยนะ
เชิงลึกนะเป็นการ
ครับให้ข้อมูลเชิงลึก
ใช่ นอกจากเลี้ยงเพื่อความสวยงามแล้ว สามารถต่อยอดทางธุรกิจได้
ครับ
ครับ
หลังจากได้พ่อแม่พันธุ์แล้วครับ จับใส่เล้าใส่กรงคู่กันเลย
ครับ
ให้มันอยู่คู่กันเลย ใช้เวลาเท่าไรครับ นานเท่าไรถึงจะเริ่มออกไข่ให้เราได้
ถ้าพูดถึงว่าไก่ที่พร้อมทำเนี่ย
ครับผมครับ
ครับ
เหมือนไก่นำเข้ามานี่ครับบางทีมันก็ไข่มาในกล่องเลยนะ
อืม เห
โอ้
ไก่ถ้าถ้า
รอ
โห
ต่างประเทศนะก็จะขายไข่แบบขายไก่แบบพร้อมทำจริง
อ๋อ มาพร้อมไข่เลย
อ๋อ
ๆใช่มาพร้อมไข่
ไอ้ยะ
มาถึงก็เตรียมตู้ฟักตั้งไว้ได้
โอ้โฮ
โอ้โห ครับ ตั้งแต่ต่อไปเนี่ยไม่ต้องมาจากญี่ปุ่นไม่ต้องมาจากเบลเยียมไม่ต้องมาจากอังกฤษแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
มาที่กำแพงแสนนี่ได้ครบหมดทุกประเทศ
มาทุกสายพันธุ์ได้ทุกสายพันธุ์เลย
ทั่วโลก <laughs> ใช่
จริงๆที่ฟาร์มก็พยายามสะสมไก่แบบไก่เกรดดีๆจาก
ครับ
หลายๆสายพันธุ์จากหลายๆประเทศ
อืม เห็นบอกสะสมอย่างกับพระเครื่องเลยนะ
อ่าเมื่อก่อนประมาณนั้นเลยครับเมื่อก่อนประมาณสี่สิบห้าสิบสายพันธุ์
โอ้โฮ ครับ
โอ้โห
นะพอช่วงนี้เราก็ต้องบอกว่า
โอ้โฮ เลือก
เอออาหารไก่มันแพงพูดตลาด เดินไปตลาดเมื่อไหร่มันขึ้นอีกแล้ว
<laughs> โอ้โฮครับ
เพราะฉะนั้นเราเราก็ต้อง drop ไอ้พวกตัวกินจุๆเรา drop มาตอนนี้
อ๋อตอนนี้ต้องมีการคัดสายพันธุ์นิดหนึ่ง
ตอนนี้ก็จะเหลือ
ไซส์ใหญ่นี่กินจุ
อ่าจะเหลือตัวเล็กๆเป็นหลัก
เราต้อง
เหลือตัวเล็ก ๆ เป็นหลัก
จะเหลือตัวเล็กๆ
อ๋อ มิน่า
ขนส่งง่ายลดต้นทุน
<laughs> ค่าส่ง ค่าส่งก็ไม่แพง อี
<laughs>
จริงๆถ้าถ้าผมอยากให้พิจารณานะครับในการว่าเออพี่ถ้าผมก็ชอบทุกตัวแหละผมน่าจะเริ่มต้นตัวไหนบ้าง
ครับ ครับ ครับผม
อืม
ผมจะให้มองว่าไอ้ความคุ้มค่าในการเลี้ยงเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ไก่ไซส์เล็กๆนะ
อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหมครับไก่ไซส์เล็กเนี่ยมันสามารถจะเข้าไปอยู่ในบ้านเรือนในคอนโดของคนกรุงเทพได้
อ๋อง่าย ๆ ๆ ไม่ต้องมีพื้นที่เยอะ
ใช่แต่ถ้าไก่โตเข้าไปนี่มันไม่ได้หรอกมันร้องเรียนกัน
อืม
อืมขันก็
ถูกไหม
อืม
ดังเช้าเช้า
โอ้
ใช่
มา
ใช่แล้วก็
ตีสี่ตีห้าปลุกแล้ว
นะต้นทุนการเลี้ยงก็
ครับ ต่ำ
อืมกินน้อยกว่า
กินน้อย
ครับ
ที่น้อยกว่าเสียงดังน้อยกว่าใช้พื้นที่น้อยกว่า
กว่าอ๋อ พกพาไปไหนก็ง่ายกว่า
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
ขนส่งก็ประหยัดกว่าเพราะว่าบางทีกล่องหนึ่งได้หลายตัว
อืมประหยัด อ่า
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ก็ถ้าเรามองว่าเอ้ยถ้าจะสร้างรายได้เราพิจารณาหลายๆเรื่องที่
ครับผม
ครับ
ว่าเอ่อรวมๆกัน
ครับ
อ่ามาประยุกต์ว่าเอ่อมันมันคุ้มค่ามากกว่ากัน
แต่
อ
อย่างไร
ตัวไหนเหืมาะกับเรา
ม ตัวไหนเหมาะกับเรา
อ่า
เอาตามที่เราชอบแล้วกันว่าเราทำแล้วเรามีความสุขกับมัน
อะไรที่ชอบชอบมากที่สุด
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
หลังจากที่มันออกไข่แล้วครับพี่น้อยนี่
ครับ
ตอนนี้แหละปัญหาแล้ว ทำยังไงต่อดีครับพี่
เอ่อต้องเตรียมตู้ฟัก
ฮะ มีตู้ฟักด้วย
มีตู้ฟักด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เอาพี่น้อย ไหนๆก็มาถึงแล้ว ต้องไปดูตู้ฟักกันแล้ว
แต่ตะกี้เราแค่เดินโฉบ
อ่ะ เมื่อกี้แค่เดินผ่าน
โรงอนุบาล
โรงอนุบาล อ๋อไอ้นั่นคือมีตู้ฟักอยู่ข้างใน
อ่า
อ่าจะมีตู้ฟัก
อ่า
ต้องไปดูแล้วครับพี่น้อย
ครับ
ไปครับ เดี๋ยวทุกคนตามไปดูตู้ฟักพี่น้อยกันไปเถอะ
ครับ
ไป
ฟักไข่พี่น้อยอะครับ
ฟักไข่พี่น้อย ไป
คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานนกอดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตร
ครับ หลังจากที่เราได้ไข่แล้วนะครับผม
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงเรือนที่ว่า เขาเรียกว่าห้องฟัก
ลงเพาะฟักครับ
อ๋อ โรงเพาะฟักนะครับ เห็นพี่น้อยมีตู้ฟักมากมายเลยทีเดียว อันนี้คุณอดัมดูมันมีหมุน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 ด้วยนะ
ครับ อ้าว
มันกลับอัตโนมัติครับก็เป็นปกติตู้ที่เราใช้ก็จะกลับทุก
อ๋อ
คือถ้าธรรมชาติเลยนะแม่ไก่มันกลับไข่นะสี่สิบห้านาทีครั้ง
อืม ครับ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
นะแต่ว่าโดยทั่วไปที่เรามาตั้งกันมันก็ตั้งได้เราก็ตั้งประมาณสักชั่วโมงละครั้งนะครับในการกลับไข่
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
คืออันนี้ทำหน้าที่แทนแม่ไก่
หน้าหลังหน้าหลัง
ใช่เพื่อเพื่อให้ความร้อนมันได้รับทั้ง
ครับ ทั่วถึง
อ๋อ
สองด้าน
ห้องนี้
โอ้
ติดแอร์ด้วยอุณหภูมิความชื้นด้วย
โอ้โห มีหน้ามีควบคุมอุณหภูมิอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ครับเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าบ้านเรานี่มันร้อนขึ้นทุกปีทุกปีนะ
ครับ
ครับ
ทีเนี้ยถ้าหากว่ามันร้อนเนี่ยไอตัวควบคุมเนี่ยมันจะเพี้ยนในการทำงาน
อ๋อ อันนี้เปิดให้เครื่องควบคุม
อืม
ใช่ครับเปิดให้ควบคุม
อ๋อ ผมก็นึกว่าเปิดให้ไก่
<laughs> ก็นี่เป็นหลักครับผม
ครับ
อืม อันนี้ก็จะเข้าเครื่องหมุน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 งี้ อันนี้คือเครื่องฟัก
ครับ ครับตู้ฟักไข่
นะครับ ต้องใช้อุณหภูมิอะไรยังไงมั้งครับ
อ่า
พี่น้อย
อุณหภูมินี่เราจะเซตไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับ
โอ
ครับ
ซึ่งเป็นอุณหภูมิเฉลี่ยนะเพราะอุณหภูมิของไก่จริงๆอ่ะมันมันต้องการไม่เท่ากันในทุกระยะการฟัก
้ ครับ
ครับ
ครับอ๋อ
นะในสัปดาห์แรกนี้แม่ไก่จะทำตัวเหมือนป่วยคือต้องให้อุณหภูมิสูงมากขึ้นไปสามสิบแปดสามสิบเก้า
อ๋อ อ๋อที่เราเห็นไก่คุมไข่อยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เราจะเห็นว่าแม่ไก่ฟักไข่อาทิตย์แรกมักจะป่วย
ครับอ๋อ
จริงๆมันเป็นธรรมชาติที่มันจะต้องการให้
เพิ่มอุณหภูมิ
ใช่กระตุ้นไข่ให้เชื้อมันทำงาน
อ๋อ
อืม
แต่ว่าในสัปดาห์ท้ายๆที่เห็นว่าแม่ไก่ออกมาเดินลอยชายได้
ใช่
นึกออกไหมฮะ
อ๋อคือช่วงสัปดาห์แรก
เพราะว่า ใช่สัปดาห์แรกนี้ต้องต้องเร่งให้ไข่กระตุ้นให้
ให้มัน
อืม
ให้ให้มันทำงานอ่ะ
ติดให้ให้มันติดเชื้อให้ได้
อันนี้ก็เลย
ให้มันเริ่มเดิน
ทำหน้าที่เหมือนแม่ไก่ที่
ครับ
ใช่แต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าอ่าพูดถึงว่าตอนท้ายๆที่ลูกไก่จะเจาะเนี่ยมันต้องการแค่ประมาณสามสิบองศาพอ
กำลัง ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ครับพี่น้อยที่จะอยู่ในตู้นี้
อ่าตู้ฟักนี่สำหรับไข่ไก่นะก็สามสัปดาห์หรือว่ายี่สิบเอ็ดวัน
ครับ
อ๋
อืม
ยี่สิบเอ็ดวันเจาะนะครับ
อครับ
ครับ
ถ้าบวกลบเนี่ยไม่ไม่บวกลบหรอกส่วนมากก็ถ้าขยับไปอีกก็จะแค่ไม่เกินสองวัน
แสดง
ยี่สิบสอง
ถ้าเลย
ว่า
ยี่สิบสามวัน
จากนั้นก็ทิ้งได้เลย
ครับ
หากินได้เลย
เลิกทิ้งครับ
ทิ้ง
อ๋อ
ทิ้งได้เลย
ได้เลย
ที่เอาทิ้งได้เลย ผมก็นึกว่าสุกพอดี
<laughs> ไม่ใช่
ไม่แล้วลูกมันจะออกจะออกมาเองเลยเหรอครับพี่น้อย
ใช่เดี๋ยวเราเรามีเรามีตู้นี้
เดี๋ยวดูเลยดูได้เลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตู้นี้กำลังเจาะอยู่พอดีเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกัน
ดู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 แหมอย่างนี้ต้องต้องนั่งชมแล้ว
ยูโรลีกหน่อยลูกยูโร
แหม
โอ้
อ่า
รอดูอย่างใจจดใจจ่อเลยครับ
เอ้ย
เราจะ
ท่านประธาน
ได้เห็นลูกไก่นะครับ ที่
ครับ
กำเนิดเกิดจากตู้นี้นะ
ครับ
ไหนอะ
อ่าวันนี้กำลังเจาะเลย
อ้าว
โอ้โห
โอ้สวัสดี
นี่มีหลายสายพันธุ์เลยเหรอครับเนี่ย
โอ้ยไปนู่นแล้วนู่นนู่นนู่น
ครับ ตัวนี้ก็เป็นรถคอมตัวนี้เป็นดีเอ็นเวอร์
โอ้ย โอ
อ่ะตัว้นี้น่าจะเป็นซารามอ
โอ้ยมีหลายมีหลายสายพันธุ์อยู่ในนี้
อ่า
นี่นี่
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
อืม
เซียนเซียนขนาดที่ดูลูกเจี๊ยบออกมานี่รู้เลยสายพันธุ์ไหน
ผมอ่ะก็ดูได้
รู้ว่าเป็นอะไร
รู้ทุกอย่างเลย
ครับ
ทุกสายพันธุ์เนี้ย
คือ
ลูกเจี๊ยบ
<laughs>
เนี่ยเหมือนน้องเหมือนน้องออกมาอย่างเงี้ยครับจริงๆไก่นี่เราดูได้ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยนะ
<chuckles> ครับ โอ้ย เหรอ ๆ ๆโอ้โฮ
อ๋อ
เหมือนลักษณะเนี้ยเราก็เห็นว่าไอ้ดีเอ็นเวอร์ตัวเนี้ยเครามันเต็มมาตั้งแต่เล็กแล้วหน้า
โอ้โฮ โอ
โอ้โหดู
หน้ามัน
๊ยโอ๊ย
ละเอียด
ๆ หล่อว่ะ
หน้ากลมป๊อกเลยแต่ต้องหันหน้าไปหน่อยลูก
โอ๊ย โอ๊ย หันมานี่ลูก
หันหน้าไปหน่อยดิหันหน้าไปเลย
อ๋อ ๆ ๆ ๆ เออเนี่ย
นะครับอ่าลักษณะนี้ลักษณะนี้ก็รู้ได้ว่าโตขึ้นเขาจะเต็มหนาเต็มหน้า
ไอ้นี่บอกได้เลยไหมครับว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
เอ่อจริงๆมันมีการดูครับ
ครับ ดูยังไงอะพี่น้อย
มันมีการดูมันดูขนปีก
อ๋อ ต้องดูขน
อ๋อดูขนปีก
อ่าดูขนปีกเหมือนกับนกก็ได้
ปีก
อ๋อ
ไหม
ครับ
นกนกไม่ได้พี่เจาะเจาะดีเจาะเลือดเลย
ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ออ๋อ
ลูกไก่แรกเกิดนี่เขาดูขนปีกได้
ครับ
ครับเป็นตัวผู้นี่จะมีลักษณะแบบไหนพี่
นะซึ่ง เออมันมันต้องรออีกนิดนึงให้ให้ปีกมันปุยปุยมันหายไปก่อน
อ๋อ
อ่า
มันจะมีขนสั้นขนยาวตรงเนี้ย
อ๋อ ครับ
อ่าฮะมันจะบอกได้ว่า
ครับ
ใช่จะบอกจะบอกจะบอกเพศได้
เพศอะไร
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่จำเป็นต้องรู้มัน ให้มันโตกว่านี้
อันนี้ อันนี้เขาจับปีกเนี่ยผมนึกถึงอะไรป่ะ
ครับ
ถึงปลาทองอ่ะที่มีครีบอ่ะเป็นตุ่มๆก็ตัวผู้
อ๋อ อ๋อ ๆ
ไม่มีตุ่มก็ตัวเมีย
ใช่ๆๆมีจุดอะนะ มีจุด ๆอะนะเออ
ใช่ใช่ใช่ ครับอ๋อนี่ลักษณะจับที่ปีกรู้เพศ
โอ้แต่ดูเขาก็แข็งแรงนะที่จะออกมา
อ่าใช่ครับ
โอ้โฮ
แล้วเราก็กินอะไรป่ะครับอยู่ในนี้
ยังยังเราเคยเห็นไหมว่าลูกไก่ที่เขาขายไปต่างจังหวัดน่ะ
ครับ
ครับ
คือเขาจะส่งลูกไก่รุ่นนี้เลยนะ
อ
ครับ
เพราะว่ามันจะมีอาหารที่ใช้ได้ในตัวน่ะอยู่ประมาณสามวัน
ืม อ๋อ มันยังมีไข่แดงอยู่ใช่ไหมครับในตัว
ใช่ครับ
อ๋อ
จริงๆถ้าเอารุ่นนี้ไปกินอาหารเลยเนี่ยโอกาสลูกไก่ป่วยเยอะ
เพราะฉะนั้นยังไม่ต้อง
เพราะว่าอาหาร
อ๋อ
ให้กิน
ในท้องอ่ะมันยังย่อยไม่หมด
อ๋อปีกอยู่โกน ออก โอ้
อ๋อมีอาหารที่ย่อยอยู่สามวัน
ใช่ครับ ใช่ครับจะอยู่ได้
ถึงถึงจะให้อาหาร
อืม
อ่าถ้าส่งนี่เขาส่งรุ่นนี้เลย
ครับ อ๋อ
ไปถึงปลายทางก็ยังไม่ต้องกินอะไร
อ๋
ถูกไหมฮะในช่วง
อ๋อ
อ
เดินทางไม่ต้องกิน
ภายในภายในสักเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ใช่
นี่แสดงว่าเขาหาเล่นกันตั้งแต่ตัวออกจากไข่ อย่างงี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับ
อ้าว เหรอ
อื
โอ๊ย
ม
โอ้โฮแม่เจ้า
พี่พี่ป๋องนี่นั่งสบายนะ
เออเว้ย ชักชอบแล้ว
เย็นเนี่ย
ชักชอบแล้วห้องนี้
<laughs> เดี๋ยวคงได้นอนแล้วเนี่ยท่าทาง
<laughs> ตอนนี้เริ่มมาอิสราเอลหน่อย
<laughs> อิสราเอล
ทีนี้หลัง
ครับ
ๆ ครับ
หลังจากในหลังจากลูกไก่ฟักออกมาแล้วนะครับเราก็จะเอาเข้าตู้สำหรับอนุบาลลูกไก่
ครับ อ้าว เหรออ๋อ
อ๋อ
ก็เขยิบขึ้นมานี้
อันอันเดี๋ยวนะอันนี้ฟักกี่วันนะพี่
อันนี้ยี่สิบเอ็ดวันครับ
ยี่สิบเอ็ดวันแล้วก็เลี้ยงอีกสักกี่วันในตู้นี้
ยี่สิบเอ็ดวัน
อ่า
ไปไปตู้นี้
เราเราควรเอาลูกไก่ออกทันทีเพราะว่ายังไงเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันมันไม่ใช่อุณหภูมิในการเลี้ยงไก่
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็น
อ๋
นี่มันร้อนไป
อุณหภูมิในการฟัก
อ
มันจะเหมือนกับว่าเราอยู่ในห้องอบอ่ะ
อื
ครับพี่
ถ้าเรามันอยู่อย่างนี้นานไปมันก็จะเพลียลงเพลียลง
ม ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องเอาออก
อ๋อต้องเอาออกเลย
อ๋อย้าย
ปกติเนี่ยถ้าถ้าตามหลักวิชาการเลยเขาให้ตัวเริ่มแห้งประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาออก
อื
ครับ
ครับต้องย้ายเลย
ม อ๋อ ตอนออกใหม่ ๆมันจะตัวเปียก
อืม
ๆ อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ย้ายเข้าตู้นี้
ย้ายมาตู้นี้ อ๋อ ตู้นี้เริ่มให้อาหารแล้ว
ใช่
อาโอ้โฮนี่เริ่มโตแล้ว
ลูกไก่ขึ้นมาเข้าตู้แรกๆเนี่ยในวันแรกเราให้แต่น้ำอย่างเดียว
ครับ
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 ไม่ต้องให้อาหาร
ครับ
แล้วก็ส่วนมากเราจะใช้วิธีคือจับลูกไก่มาให้รู้จักว่ากินน้ำ
อ๋อ จับเขามา
เพราะว่าบางทีลูกไก่ตายเนี่ยตายเพราะมันไม่รู้ว่ามันจะต้องทำยังไงอ่ามันไม่มีแม่สอนนะ
ว่ามันเป็นน้ำอ๋อ
น้ำอยู่ตรงไหน
อ่าเราจับมันจิกน้ำนิดนึงมันจะรู้ด้วยสัญชาตญาณละ
อ๋อ ไฟนี่ก็จะปิดเปิดเอง
ตัวนี้เป็นควบคุมตามอุณหภูมิครับ
ตามอุณหภูมินะครับ
ใช่ครับ
และอาหารมันเป็นอะไรครับนั่นน่ะ?
อาหารเป็นอาหารลูกไก่แรกเกิดนะมีขายทั่วไป
อ๋อ อ๋อ ก็เลยต้องจับมาให้มันลองกินเหมือนกันใช่ไหมครับลักษณะเดียวกับน้ำใช่ไหมครับ?
ครับ แต่ผมจะใส่อาหารก็หลังจากให้น้ำไปหนึ่งวันก่อนอีกวันหนึ่งจะให้อาหารเพราะอย่างที่บอกว่าอาหารในท้องมันยังอยู่
อืมอืม ครับ
อืมคือให้น้ำก่อน
ต้องให้มันหมด
ครับ
ใช่
ให้เขารู้จักกินน้ำก่อน
อันนี้อุณหภูมิจะลดลงมาแล้วใช่ไหมครับ?
ใช่ลดลงก็อยู่ที่ประมาณสักสามสิบสี่องศา
อื
อื
ม
ม
ครับ
อุณหภูมิ
ลูกไก่จะต้องอยู่อย่างงี้อีกนานเท่าไรครับผม?
จริงๆมันอยู่ตรงนี้เนี่ยมัน safe ที่สุดแล้วมันปลอดภัยลูกไก่มันไม่สามารถจะโดนแดดโดนลมโดยตรง
อืม
เขาควรจะอยู่อย่างนี้ไปก่อน
อืม
สักกี่วัน
ครับ
คือคือสักกี่วันถ้าหากว่าเลี้ยงให้ดีนะเราเลี้ยงไปสักสองสัปดาห์
อ๋
สองอืม
แต่สองสัปดาห์นี้เราก็ต้องปรับลดอุณหภูมิให้เขานะครับ
อ อ๋อต้อง
ในในในแต่ละ
อ๋อ
ลดค่อย ๆ ปรับลงเรื่อยๆ
ใช่เพราะว่าอุณหภูมิเราต้องรู้ว่า
เอ๊ยปรับขึ้นสิ ปรับขึ้นหรือปรับลง ปรับขึ้น
ปรับปรับลงให้เข้ากับ
ขึ้นไหม
ปรับ อา ปรับ ห ปรับ ปรับให้
อ่าให้ให้ใกล้เคียงบรรยากาศข้างนอกแล้วกัน
ใกล้เคียงกับบรรยากาศข้างนอกอืม
อ่า ครับ
ใช่
ก็ประมาณสามสามสิบสามเอ็ด
ครับ
ไม่ต้องสูงถึงสามสิบสามสามสี่
ใช่
ให้ให้มาลงมาเรื่อย
ครับ
อืม หลังจากนี้ครับพี่น้อย
ฮะ
หลังจากที่อยู่ในตู้อบ
ฮะ
นี่เขาเรียกว่าตู้อบใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
หลังจากนี้แล้วจะไปไหนต่อครับพี่น้อย
เอ่อลูกไก่พอโตขึ้นมาได้ไซส์นิดนึงขนปีกเขาคุมตัวเองได้
ครับ ครับ
ๆอืม
มีขนปีกหลักแล้ว
ครับ
เราก็จะไปเข้าอีกห้องหนึ่ง
อันนี้ห้องอนุบาลก็เสร็จภารกิจ
อ๋อ
ใช่
ไปห้องต่อไปห้องอะไร
อ๋อ
เรียกว่าเป็นห้องประถมมั้ง
ห้องประถม
เหรอโอ้โฮงี้
อนุบาลแล้วขึ้นขึ้นประถมเปล่าผมเดี๋ยว
อันนี้อนุบาลสิใช่ไหม
ไม่มั่นใจ
อันนี้ อันนี้
หรือไปมัธยมประถมก่อนสิ
เออ
ประถม
ผมว่าน่าจะมีถึงปริญญาเอกแล้วมั้งเนี่ย
ไป งั้นเดี๋ยวเราตามไปดีกว่า
ห้องด็อกเตอร์
อย่างงี้อยากดูแล้ว
ครับพี่ไป
นะครับ หลังจากอนุบาลแล้วไปประถมยังไงไปครับ
ครับ
ไปพี่น้อยพาไปเลยครับผม
เชิญครับ ครับพี่ครับผม
โอ้
โอ้โหหลาย
เป็น
ย
ห้อง
ลูกดีเอ็นเวอร์นะคือคือต้องบอกว่าถ้า ดี เอ็น เวอร์ ในวันนี้เนี่ยลูกไก่อย่างนี้นะครับตัวหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาท
อ
อื
ม
ม
เพราะฉะนั้นเราเราก็ผลิตเราก็เหมือนผลิตเงินนะถ้าหากว่าเราเลือกสายพันธุ์ที่อยู่ในกระแสที่ตลาดต้องการ
ป๋องพรานนกอดัมตีสิบหยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกรยุคศิวิไลรายการเกษตรลอยชายสองชายจะพาไปดูให้รู้จริงป๋องพรานนกอดัมตีสิบหยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆ